สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องยามมื้อแลงครับ ก่อนกินข้าวแลงครับมื้อนี้ เลิก งามยามดี
ได้เวลาแล้วบ่
ได้เวลาแล้วบ่ไอ้เสี่ยง
ได้แล้วได้แล้ว เอาบ่
อ้าวบาวโก้นะครับได้เวลาหยังติ อ่าทำการ เปลี่ยนแขวใหม่ครับพี่น้อง เปลี่ยนฟันรถแมคโครนะครับซื้อมาใหม่ครับเบิดเดี๋ยวใส่แขวแหลมเนาะเขาลังเทือนะครับ <laughs> มื้อนี้ใส่แขวแหลมเนาะเขาลังเทือเอ้าออกแล้วบ่ได้นี่ทูบออกเร่งแล้วบ่ได้นี่ มาเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ ทักทายยามมื้อแลงเด้อนะครับสวัสดีพี่ทเวนตี้ครับ สวัสดีครับไอ้ใจอีกคนโกวสันว่าสวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้ได้เลิกงามย่ำดีครับไอ้
ห้าบาท
<laughs>
ล้างมาต่อก่อน
เอ่อทำการเปลี่ยนฟันให้ ร้อยสามห้าแล้วครับมื้อนี้นะครับจากพี่น้องท่วงหลาย
มาก่อนมา
สร้างก็ยืนเบิ้งพี่ ให้หายไปก็
หน่อยเอาไว้
ให้มือหน่อยเฮ็ด
ไอ้สลักมันออกเลย
ฮะ
ก่อนนี่ตีออก เอา
เอานะครับ สวัสดีคุณจิรวรรณเด้อ
ก่อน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 เมื่อกี้นี่ เออ บอกไอ้บอก
<laughs> สวัสดียามมื้อแลงครับ มื้อนี้เปลี่ยนแขวใหม่ครับเปลี่ยนแขวใหม่ อ่าทำการเปลี่ยนแขวครับพี่น้อง ผู้ลางคนก็ว่า ผมบ่เปลี่ยนแขว ให้เพิ่นจักเทื่อนะครับ มื้อนี้ทำการแล้ว ทำการเปลี่ยนแขวแล้วใส่เบิ่งละแหลมดีปะ ปาดสิสวกตาเด้บัดนี้
ก่อนเกี่ยวเก็ต นี่ละโอ้ย แล้วยางนักเกี่ยวมัน
ปาด
มียางนักเกี่ยวมัน บ่ด้วยล่ะ ไปดับ
มื้ออื่นมื้ออื่นสิสู่หินดานได้บ่นี่ใส่แขวแหลมนี่ฮะไอ้เจียง
คือคืออยู่ นี่ละมันมันจังแบบ
มันจังอันใด
นี่แหละสิ่งที่ต้องการมา
เออเบิ่งเบิ่งอันเก่ากันครับพี่น้องปู้ยใส่จนแบบ <laughs> ตู้แบบตู้ อันนี้ก็เอ้าแหลมดีบ่นี่พี่น้อง ทักทายครับสวัสดีคุณฟ้าหลังฝนคนหลังเขาครับ สวัสดียามมื้อแลงเด้อนะครับได้หยังกินข้าวแลงเนาะทางพุ่นนะครับทางพี่ทำการเฮ็ดหยังนี่เฮา มื้อเช้านี้ได้เฮ็ดโอ้ปลาหมึกครับพี่น้อง มื้อนี้ ได้ปลาหมึกปลาหมึก ได้เฮ็ดปวกครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ย หรือว่าภาษาภาษาไทยเขาเอิ้นว่าเห็ดโคนเนาะครับพี่น้อง มื้ออื่นกินแกงเห็ดเห็ดปวกสิไล่สดให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับตอนนี้พากัน โอ้ย เอาให้เขาเอาให้เขา เอาสุดจัดประหลัดบอกว่าซั่นว่าพี่ตะเวนตีแหลมดีบ่ครับบัดนี้ สู่หินได้บัดนี้
ดีดีว่า ใส่เลย ใส่เลย
เขาได้บ่ละไปผู้ใดละอูดควนมานี่
จะของบาน
โอ้ยบัดนี้ ว่ามันหนังผีเด้อบัดนี้ควนตอนผีสิออกกันนะ เขาบ่ละแบด
เขาไว้เขาไว้เขาเอาแล้วเอาแล้ว
กันบ่เขาก็น้ำลายใส่
บอกเอากำลังใจได้
<laughs>
แม่สลักสองร้อยพี่ยัง
เมียนที่
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม็กเดอะแม็กกลอนครับ
มันใส่สองร้อยได้เมียนเนาะ
อืม
แต่แล้วอันเรื่องแต่นี่มันเหงือกมันซ้ำกัน
กลับมาบ้าน
สองร้อยกับร้อยสามหาตัวเดียวกัน
จง จง จงเอาเอาคนละสอง
ได้แขวไหมครับพี่น้อง
สองเหลี่ยมหน้าเอา
ป้าดติโถ
เอาคนละสองเหลี่ยม
อ๋อมาเอาใส่กันนี่แหละเอ้ยตอกตอกตอก
บ่แล้ว บ่แล้วก็เอาใส่คนละขางที่เอาใส่สองเหลี่ยมก็ยังว่าก็ให้อ้ายสองเหลี่ยม
ใส่เข้าไปเฮ้า โอ้ย คือบ่เข่าล่ะคือบ่เข่าล่ะครับ <laughs> เอา มืออื่นถ่าเบิ่งรถเด้อ ผมเห็นไอ้แล่นดินอยู่ทุ่งสีครับแมนครับเดี๋ยว ดินกับบ่อดินกับโอ้ออกยากมืออื่นแวะมาเล่นน้ำเด้อ <laughs> เออเอาจัดไปจัดไป เอาให้เขาเอาให้เขา แหลมก็เก่าหลายครับพี่น้องป้าดติโถ แขวไหม เป็นจะใส่สลิงง่ายใช่ไหม โว้ย <laughs> เจ้าเป็นอีหยังไงจีเอา
เป็นสองแผ่นนี่
นี่เล่มเท่าไหร่เฮ้ยนี่ ซื้อมานี่ฮะ
ตัวหนา
เอาครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวหนาครับห้าร้อยห้าสิบบาทต่อต่อเล่มนะครับ ซื้อมามื้อนี้นะครับสั่งมาตั้งแต่กรุงเทพฯสั่งแต่เมื่อวานนี่ละเขาต้องมาหอดครับ
เออตัวนี้เขาง่ายดอกง่าย
เอาเอาเข้าไป
แน่สองเทียกับเขาล่ะ ของไฟเทียเดียวเนี่ย
ตัวนี้เป็นสลักครับ
มันไฟมันไฟเทียเดียวเนี่ย
เขาง่ายนะครับบ่ได้ใส่น็อตแต่ว่ามันจะมี
จะรับกูเลย
เอ่อ
มันมันสิมีแหวนรัด
แหวนแหวนแหวนห้องนะครับมันจะมีแหวนห้อง รัดไว้นะครับ แป้นสองแผ่นลอยไปลอยมาเนี่ยโอ้แม่นลงลง
ว่าจะกินอันน้ำแดงโซดาอีพอมาก พอมาอ่างแล้ว
เฮ้ยมันยังอยู่
เป็นยังไง
ยัง ยังยางดัด
โอ้นะครับสวัสดีสวัสดี
นี่แล้วนี่พอดีเลยได้
คุณเก้าสิบล้อซิ่งไทยเหลืองอ่อนครับสวัสดียามแรงครับ
กินมือแม่แนวนี้นี่
ฮะ
นี่ตัวบางกับตัว โอ้ยแต่ข้างหน้าได้ไห
เออ
แต่ว่า แต่ว่าทางเขาทำอะไรได้ถ้าปัดอันใดอยู่
สวัสดียามแรงครับพี่ฟาดมั่วครับ
ถ้าเขาง่ายบ่
เออผมได้แขวไหมครับพี่น้อง ดูดีดูดีบาวโก้วะเฮ้ย
นี่แหละสิ่งที่ปรารถนามานาน
มันมันสิเสียอยู่จักมือ
เออ
บ่ให้บ่ให้ ไปกว้างไปกว้าง
มันสิเสียอยู่
ยังเสีย
แถวสิเสียอยู่สองเหรียญ
เห็นลักของเขาบ่
แข่งก็บอลมัน
เลี้ยวเลี้ยวพี่น้องเปลี่ยนง่ายแห้งนะครับสำหรับแขว รถแมคโครซานี่นะครับ บ่ได้มีน็อตมีหยังขันให้มันยากนะครับมีสลักตอกแล้วก็ ใส่เลยนะครับมีแหวนห้องตัวหนึ่ง ก๊อบแลบเขาเรียบร้อยนะครับ <laughs>
มาเด้อพี่น้องกินน้ำแดงโซดามะนาว
เฝ้าไปลงไม่เลยบ่ได้จอดเล่นน้ำครับว่าซั่นว่าโอ้ยเอาบ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันมือใหม่ มือหน้าฟ้าใหม่ครับมือนี้ ทีมงานงดเหล้าครับ แม่นบ่ล่ะ งดจวดเด้อกินน้ำแดงมื้อนี้ เมื่อยแห้งจากเมื่อคืนครับ <laughs> กับทีมงานครับสวัสดีพี่น้องนะครับทักทายพี่น้องเรียบเรียบร้อยครับในการลองเบิ่งลองเบิ่ง
แบบยาว
ลองเบิ่งล่ะลองเกะขูดขูดขูดเบิ่งงามดีบ่ เอ่อ บ่ได้ยืมหัวหน้าจ้วยเหรอ ซื้อเองก็ได้โอ้ เขาดีเขาดี
เดี๋ยวนะ
ผมน้ำเนี่ยมันสิตกบัดทายยามเมา <laughs> อ้าวนะครับทักทายพี่น้องยามมื้อแลงนะครับ พอได้คุยกันนะครับพี่น้องเนาะยามมื้อแลงนะครับบรรยากาศยามค่ำยามแลงของทีมงานครับกินข้าวแลงน้ำกันเด้อนะครับมื้อนี้
จ้า
มีปลาหมึกปลาหมึกไหมนะครับมีปลาหมึก
เอ๊ะเอ๊ะ
ลวกปลาหมึกครับ <laughs> อ้าวซ้ำนี่ครับพี่น้อง
เอ้ย
อำลาพาจากพี่น้องที่เก่าแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับบ๊ายบายครับพี่น้องครับสวัสดีครับ